การแข่งขันแบดมินตันรายการ ซิมอินเวสต์ อินโดนีเซีย โอเพ่น สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซีย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา เป็นการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งมีนักแบดมินตันไทยของเราผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สองประเภท เริ่มกันที่ประเภทหญิงเดี่ยว น้องเมรัชนกอินทนนท์ มือสองของรายการและเป็นมืออันดับแปดของโลก พบกับอันเซยอง มือสี่ของรายการและเป็นมืออันดับหกของโลกจากเกาหลีใต้ ผลปรากฏว่าในเกมนี้น้องเมย์พลาดท่าไป ศูนย์ต่อสอง เกม โดยสกอร์ สิบเจ็ดต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบต่อยี่สิบสอง ได้เพียงแค่รองแชมป์เท่านั้น ในขณะที่ประเภทคู่ผสมเจ้าบาสเดชาพลพัววรานุเคราะห์กับปอป้อทรัพย์สิรีแต้รัตนชัย คู่มือหนึ่งของรายการและเป็นมืออันดับสองของโลก ที่เพิ่งคว้าแชมป์เวิลด์ทัวร์มาครองสองรายการติดต่อกัน พบกับอาริสะฮิกาชิโนะและยูตะวาตานาเบะคู่มืออันดับสี่ของโลกจากญี่ปุ่น ผลปรากฏว่าบาสและปอป้อทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นฝ่ายไล่ตบเอาชนะไป สองต่อศูนย์ เกม ด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม ใช้เวลาการแข่งขันไป สี่สิบเอ็ด นาทีก่อนจะคว้าแชมป์สามรายการติดต่อกัน และยังเป็นแชมป์รายการที่หกของปีนี้อีกด้วย